อีแม่เอ้ย
ไปนอนใส่อูเด้ออันบ่กวยมันให้ นอนหยิบแต่ก็บ่พอ
ฮะ
มันจะดีเนี่ยนะปากดีเรื่องดี
อยากนอนอยากนอนงอกแงกงอกแงกแล้ว
ใส่ใส่โนไว้ฮะ
เอาใช่เบา
นี่ตัวนี้ที่มันเบาดีมี ลากสั้นจังซี่บ่ต้องไปกดบ่ได้ไปอันนั้นซะ
นั่นละถนัดอันนั้นก็เอานั่นนะ
นะนั่นน่ะลองๆไปยังบ่เชื่อ
ย่านพอ
มันเป็นนั่นตัวนั้น มันบ่บาดดอก เพียงตั้งจักหน่อยจะไปกดลากมาโลดผมนี่อ่อน
เว้ยไผสิไปโกรธก็ลากมาวันตุลากมาโลด
นั่นล่ะ ลากมาโลด
ว่าโอ้ยอยู่นี่มันดี
ตัว
เอา
อย่าไปบ่ายไปบ่ายมันบ่
มืดรวยๆอยู่เฮ้ย
มันบ่ถนัดกันนี่ก็จังว่า
มันบ่กินผม
เอาน้ำใส่จักหน่อยเนี่ย
เออ มันแลด
นั่นละถ้ามันเอาของเก่านี่ล่ะนะเดี๋ยวก็เลี้ยว
เอาน้ำใส่จักหน่อย
มันบ่เกี่ยงใส่น้ำตั้งแต่เหือนี่ก็ยังแปรแลดแปดไปนำกัน
นี่ยังมันแป๊บท่านอยากดอกอีเขาอี แม่ตายมันลงงานมันบ่ไปมันบาดเลย
โอ้ กลายเป็นหมาข้อล่อซะละ
แซ่บก็ไคแน่เลย นี่
ถ้าท่าน รับท่านท่านตื่นนี่ยังเหรออู
ลืมตาอยู่แล้ว
อืมลืมตาหน่อยๆ อืม
บ่ออกไปวัดบ่ข้าว
โอ้ยเมียน่ะกูมืออีกค่ะ ปวดหลังปวดเอวเลยปวดที่ข้อที่ข้าง
ให้มันแล้ว
ยังลืมตาอยู่คน
ให้มันแล้วจังสิได้หายห่วงไปส่วนนี้เราสิได้ไปหาแพหาปือ
เดี๋ยวไปเบิดเดี๋ยว
หน่วยนี่ก็ อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกัน
เบิดสองหมื่นสองหมื่นนี่ไป
ให้กระดอกกระเดี่ย ไปซ้ำหมื่นนี่สิ เราสิเอาไว้วัดนำมันล่ะยามเขาสิติดสิเกิด
อืม
ทางเราตัวเราก็จะเฮ็ด
ไปหน้าจะน้อยเนี่ยไป ฟันเชื่อฟันบ่ต้องแบบ
เฮ็ดก็ให้มันสวยมันงามตั่วน้อ
บ้านเฮานั่นล่ะ